สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ทุ่นระเบิดในกัมพูชากันนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่เอ่อมีหลายมิติซ้อนกันอยู่จนน่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับผมเรามีข้อมูลอยู่ สาม ชิ้นในมือ ที่ดูเหมือนจะเล่าเรื่องไปคนละทางเลย
ใช่ค่ะ
ชิ้นแรกคือแถลงการอย่างเป็นทางการบนเวทีโลก ที่ภาพลักษณ์ออกมาดูดีมาก ชิ้นที่ สอง คือคำพูดของนายกรัฐมนตรีเอง ที่ทำให้เกิดคำถามตูโตๆขึ้นมา
อือฮึ
และชิ้นสุดท้ายคือข่าวความช่วยเหลือจากต่างประเทศ ที่บอกเราว่าปัญหานี้ยังหนักหนาสาหัสอยู่
ครับ
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ การลองเอาข้อมูลทั้ง สาม ชิ้นนี้มาประติดประต่อกันดูครับ ว่าสุดท้ายแล้วภาพที่ออกมามันเป็นอย่างไรกันแน่
ซึ่งมันเป็นภาพที่ซับซ้อนจริง ๆ ครับ เพราะมันโยงกันทั้งเรื่องมนุษยธรรม ยุทธศาสตร์การทหาร แล้วก็ภาพลักษณ์ของประเทศบนเวทีระหว่างประเทศด้วย
ใช่ครับ การพยายามทำความเข้าใจความขัดแย้งของข้อมูลแต่ละชิ้นเนี่ยแหละครับ คือส่วนที่น่าสนใจที่สุด
งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพแรกกันก่อนเลยดีไหมคะ ภาพที่กัมพูชาอยากให้โลกเห็น
ได้เลยครับ
ภาพของประเทศที่ยืนหยัดต่อสู้กับทุ่นระเบิดสังหารบุคคลอย่างแข็งขัน จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยกัมพูชาเพิ่งจะออกมาย้ำจุดยืนอีกครั้งถึงความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าต่ออนุสัญญาออตตาวา
ครับ ซึ่งเป็นท่าทีที่ชัดเจนมาก
ค่ะ
ใช่ครับ ต้องให้บริบทตรงนี้เพิ่มนิดนึงว่าทำไมมันถึงสำคัญ คืออนุสัญญาออตตาวาเนี่ยไม่ใช่แค่ข้อตกลงธรรมดานะครับ
อือฮึ
แต่มันคือสนธิสัญญาระดับโลกที่ห้ามเด็ดขาดเลย ทั้งการใช้ การผลิต การเก็บสะสม และก็การส่งต่อทุ่นระเบิดสังหารบุคคล
คือห้ามทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลยครับ แถมยังบังคับให้ประเทศสมาชิกต้องทำลายทุ่นระเบิดในคลัง แล้วก็เก็บกู้ที่ฝังอยู่ในประเทศตัวเองให้หมดด้วย
ค่ะ
ทีนี้พอพูดถึงกัมพูชา ประวัติศาสตร์ของเขาเรื่องนี้มันเจ็บปวดมากนะครับ ตั้งแต่ยุคสงครามกลางเมือง ยุคเขมรแดง มีทุ่นระเบิดถูกฝังไว้ทั่วประเทศ คาดการณ์กันว่าหลายล้านลูกเลย
หลายล้านลูกเลยเหรอคะ
ครับ โดยเฉพาะตามแนวชายแดนไทยที่ถูกเรียกว่า เค ไฟว์ Belt มันคือมรดกเลือดที่ฆ่าชีวิตและก็สร้างความพิการให้คนกัมพูชามาหลายสิบปีเลยครับ
พอมีพื้นหลังที่เจ็บปวดแบบนี้ การที่เขาลุกขึ้นมาประกาศตัวเป็นผู้นำในการต่อต้านมันเลยยิ่งดูทรงพลังเข้าไปอีกนะคะ
ถูกต้องครับ มันคือการเปลี่ยนบทบาทจากเหยื่อมาเป็นผู้ขับเคลื่อน ซึ่งภาพนี้ชัดเจนมากในการประชุมออนไลน์เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา
ค่ะ
ระหว่างคุณลีทุช รองประธานคนที่หนึ่งของหน่วยงานปฏิบัติการด้านทุ่นระเบิดของกัมพูชา หรือ ซี เอ็ม เอ เอ กับเอกอัครราชทูตแซมเบีย ซึ่งเป็นประธานการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาครั้งล่าสุด
แล้วในการประชุมนั้นเขาพูดอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
เขาไม่ได้แค่บอกว่าปฏิบัติตามอนุสัญญามาตลอดนะครับ แต่ใช้คำที่ใหญ่กว่านั้นอีก
ยังไงคะ
คือต้องการวางตำแหน่งตัวเองให้เป็นผู้สนับสนุนหลักแห่งหลักการด้านมนุษยธรรมของอนุสัญญาฉบับนี้เลย
โอ้โห
นี่คือการสร้างแบรนด์ทางการทูตที่ชัดเจนมากว่า ถ้าพูดถึงเรื่องการต่อต้านทุ่นระเบิด กัมพูชาคือหนึ่งในผู้นำ
อือหือ
และยังยืนยันด้วยว่าถ้ามีปัญหาหรือข้อกล่าวหาอะไรเกิดขึ้น พวกเขาก็พร้อมจะแก้ปัญหาด้วยการเจรจาอย่างสันติและโปร่งใสครับ
เป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งแล้วก็น่าชื่นชมมากในสายตาประชาคมโลกนะคะ
ใช่เลยครับ
แต่ว่าภาพที่สวยงามบนเวทีโลกเนี่ย พอเราหันกลับมาดูสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ ที่ชายแดน ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน มันมีสัญญาณบางอย่างที่น่าสนใจมากออกมาจากปากของท่านนายกฮุนมาเนตเองเลยนะคะ
สัญญาณที่ว่าคือเรื่องที่ท่านพูดถึงการให้ประชาชนกลับบ้านหลังเหตุปะทะชายแดนใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ในแถลงการเมื่อวันที่ สิบ มกราคม คือก่อนหน้าการประชุมเรื่องอนุสัญญาออตตาวาแค่ สอง วันเอง
ครับ
ท่านฮุนมาเนตบอกว่ารัฐบาลกำลังเร่งให้ประชาชนที่พลัดถิ่นได้กลับบ้านโดยเร็วที่สุด ฟังดูดีนะคะ แต่ท่านพูดต่อว่ามีเงื่อนไขสำคัญข้อหนึ่ง
เงื่อนไขที่ว่านั่นคืออะไรครับ
ท่านบอกว่าการกลับบ้านจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อหน่วยงานกวาดล้างทุ่นระเบิด อย่าง ซี เอ็ม อี เอ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดกัมพูชาหรือ ซี เอ็ม เอ ซี
อือฮึ
เข้าไปกวาดล้างยุทธภัณฑ์ที่ยังไม่ระเบิดในพื้นที่ให้เรียบร้อยเสียก่อน เพื่อความปลอดภัยของประชาชน
ประโยคนี้แหละครับที่เป็นหัวใจของเรื่อง เพราะมันเหมือนเป็นการยอมรับอะไรบางอย่างทางอ้อม
ค่ะ
บทวิเคราะห์จากแหล่งข้อมูลที่เราได้มา เขาตีความได้น่าสนใจมาก เขาบอกว่านี่อาจจะเป็นการยอมรับไกลๆว่า ในพื้นที่ขัดแย้งนั้น มีการวางยุทธภัณฑ์ระเบิดจริง ๆ และมันเป็นของใหม่ พอที่จะทำให้ชาวบ้านซึ่งเคยอยู่ตรงนั้นกลับเข้าไปไม่ได้
แล้วหน่วยงานที่ท่านนายกพูดถึงทั้ง ซี เอ็ม เอ เอ และ ซี เอ็ม เอ ซี นี่คือหน่วยงานเดียวกันหรือเปล่าคะ หรือมีความแตกต่างกันยังไง
เป็นคำถามที่ดีมากครับ สองหน่วยงานนี้ทำงานคนละส่วนกัน ทำให้คนสับสนได้ง่าย
ค่ะ
อธิบายง่ายๆ คือ ซี เอ็ม เอ เอ หรือ Cambodian Mine Action and Victim Assistance Authority เป็นเหมือนหน่วยงานที่วางนโยบาย กำกับดูแลภาพรวม กำหนดมาตรฐาน
เหมือนเป็นบอร์ดบริหาร
ใช่ครับ คล้ายๆ อย่างนั้น ส่วน ซี เอ็ม เอ ซี หรือ Cambodian Mine Action Center คือทีมปฏิบัติการภาคสนามจริง ๆ เป็นคนที่ใส่ชุดป้องกันแล้วลงไปเก็บกู้ระเบิดในพื้นที่เสี่ยง
อ๋อ คนทำงานจริง
ถูกต้องครับ การที่นายกพูดถึงทั้งสองหน่วยงานก็เหมือนเป็นการสั่งการตั้งแต่ระดับนโยบาย ลงไปถึงคนทำงานเลย
ขอบคุณค่ะ ชัดเจนขึ้นเยอะเลย ทีนี้พอมันมีการยอมรับไกลๆว่ามีระเบิดที่ต้องเคลียร์ก่อนกลับบ้าน บทวิเคราะห์นั้นก็นำไปสู่คำถามที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ
ว่าใครเป็นคนวางระเบิดพวกนั้น
ใช่ค่ะ ใครเป็นคนวาง
ซึ่งนี่คือจุดที่ทำให้เรื่องมันซับซ้อนขึ้นไปอีกครับ เพราะบทวิเคราะห์ชี้ให้เห็นว่า พื้นที่ที่เป็นปัญหาโดยเฉพาะหมู่บ้านชายแดนที่อยู่ตรงข้ามกับจังหวัดตราดสระแก้ว บุรีรัมย์ของไทยเราเนี่ย
ค่ะ
เดิมทีเป็นพื้นที่เกษตรกรรม เป็นที่อยู่อาศัยปกติ ไม่ใช่เขตทุ่นระเบิดเก่าสมัยสงครามเย็นที่ยังเก็บกู้ไม่หมด
แต่ถ้ามองอีกมุมมันอาจจะไม่ใช่การวางใหม่ก็ได้หรือเปล่าคะ
ครับ
อาจจะเป็นไปได้ไหมว่าพื้นที่นั้นเคยเป็นเขตปะทะเก่ามากๆ แล้วพอมีความขัดแย้งใหม่เกิดขึ้น ทางการเลยต้องเข้าไปเคลียร์เพื่อความแน่ใจ คือมันมีคำอธิบายอื่นอีกไหมนอกเหนือจากข้อสรุปที่ว่าเขาวางระเบิดเอง
เป็นข้อสังเกตที่ดีครับ และก็เป็นไปได้ในทางทฤษฎี แต่ว่าบทวิเคราะห์เขาให้เหตุผลแย้งไว้
ว่ายังไงคะ
เขาบอกว่าถ้าเป็นทุ่นระเบิดเก่าจริง ๆ ทำไมชาวบ้านถึงเข้าไปทำไร่ทำนาได้มาตลอดหลายปี โดยไม่เกิดเหตุร้ายแรงขึ้นล่ะครับ
จริงด้วย และปฏิบัติการของทหารไทยในช่วงที่เกิดความขัดแย้ง ก็เป็นลักษณะการตั้งรับไม่ได้บุกเข้าไปในหมู่บ้านของกัมพูชา การปะทะส่วนใหญ่อยู่ในเขตพิพาทตามแนวชายแดน
อือหือ
ดังนั้นข้อสันนิษฐานของบทวิเคราะห์จึงมีน้ำหนักมากขึ้น ว่ามีความเป็นไปได้ที่อาจจะเป็นยุทธภัณฑ์ที่ถูกวางขึ้นมาใหม่ ในช่วงที่มีความขัดแย้ง
แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ดิฉันก็ยังสงสัยอยู่ดีค่ะ ว่าอะไรคือแรงจูงใจเบื้องหลัง การวางทุ่นระเบิดในพื้นที่ที่พลเรือนตัวเองอาศัยอยู่ มันดูไม่สมเหตุสมผลเลยในทางยุทธวิธี มันได้ไม่คุ้มเสียหรือเปล่าคะ
ในภาวะสงครามหรือความขัดแย้ง บางครั้งการตัดสินใจทางยุทธวิธีมันก็สวนทางกับหลักมนุษยธรรมนะครับ
ค่ะ
ข้อสันนิษฐานคือ อาจจะเป็นการวางเพื่อใช้เป็นแนวป้องกัน หรือเพื่อสกัดกั้นการรุกของฝ่ายไทย
อ๋อ แต่ผลลัพธ์ที่ตามมาไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม คือประชาชนของตัวเองกลับเป็นผู้ได้รับผลกระทบโดยตรง ไม่สามารถกลับบ้านได้ ต้องกลายเป็นผู้พลัดถิ่นเพราะยุทธภัณฑ์ที่ฝ่ายตัวเองอาจจะเป็นผู้วางไว้
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วมันขัดแย้งกับภาพแรกที่เราคุยกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ
ใช่ครับ มันย้อนแย้งกันแบบสุดๆเลย ระหว่างการประกาศตัวเป็นผู้นำด้านมนุษยธรรมบนเวทีโลก แต่ในขณะเดียวกัน การปฏิบัติการในพื้นที่จริง กลับทำให้เกิดคำถามว่า อาจมีการใช้ยุทธวิธีที่ทำให้พลเรือนของตัวเองต้องตกอยู่ในอันตราย
ซึ่งมันสวนทางกับจิตวิญญาณของอนุสัญญาออตตาวาโดยตรงเลย
ถูกต้องครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้เรามีภาพที่ขัดกันอยู่สองภาพชัดๆ คือภาพทูตมนุษยธรรม กับภาพสถานการณ์ชายแดนที่น่ากังขา
ครับ
แต่ท่ามกลางความขัดแย้งนี้ มันมีข้อมูลชิ้นที่สามเข้ามา ซึ่งเป็นเหมือนตัวยืนยันว่า ไม่ว่าใครจะพูดอะไร หรือใครจะทำอะไร ความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือ ปัญหาทุ่นระเบิดในกัมพูชายังคงเป็นวิกฤตที่ใหญ่หลวงมาก
และตัวยืนยันที่ว่าก็คือความช่วยเหลือจากประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มีการลงนามในข้อตกลงล่าสุดเลยที่รัฐบาลญี่ปุ่น จะมอบเงินช่วยเหลือแบบให้เปล่า
ครับ
จำนวนมหาศาลถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านเยน หรือคิดเป็นเงินประมาณ สิบเเอ็ดจุดสามสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ ให้กับ ซี เอ็ม เอ ซี หรือทีมปฏิบัติการภาคสนามที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่
สิ่งที่น่าสนใจคือความช่วยเหลือครั้งนี้มันไม่ใช่แค่การให้เงินก้อนแล้วจบไปนะครับ แต่มันเป็นโครงการที่มีเป้าหมายชัดเจนมาก มีระยะเวลา สอง ปี
ค่ะ
จะมุ่งเน้นไปที่การเก็บกู้ทุ่นระเบิด และช่วยเหลือผู้ประสบภัยใน สาม จังหวัดเป้าหมาย คือพระตะบอง โพธิสัตว์ และเกาะกง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ยังมีการปนเปื้อนของทุ่นระเบิดสูงมาก
อือฮึ
คาดว่าจะมีชาวบ้านได้รับประโยชน์โดยตรงกว่า สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ครัวเรือนเลยทีเดียว
แล้วเงินจำนวนกว่า สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์นี่เขาเอาไปใช้ทำอะไรบ้างคะ มันสะท้อนให้เห็นความท้าทายของงานนี้ยังไง
มันสะท้อนให้เห็นว่าการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในยุคนี้มันไม่ใช่แค่การส่งคนเดินถือเครื่องตรวจจับโลหะแบบที่เราเห็นในหนังแล้วครับ
ค่ะ
โครงการนี้รวมถึงการจัดหาเทคโนโลยีและอุปกรณ์ขั้นสูงเข้าไปช่วยด้วย
เทคโนโลยีที่ว่านี่มีอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
มีตั้งแต่เครื่องตรวจจับทุ่นระเบิดที่เรียกว่า เอ ไอ เอส หรือ Advanced Induction System
เอ ไอ เอส
ใช่ครับ ซึ่งมันดีกว่ารุ่นเก่าๆ ตรงที่สามารถแยกแยะโลหะชิ้นเล็กๆ ที่ไม่เป็นอันตรายอย่างเศษกระสุน หรือฝากระป๋องออกจากตัวระเบิดจริง ๆ ได้
อ๋อ ฉลาดขึ้น
ฉลาดขึ้นมากครับ ทำให้ทำงานได้เร็วและแม่นยำขึ้น ลดการเสียเวลาขุดโดยไม่จำเป็น แล้วก็มีเครื่องจักรกลสำหรับเก็บกู้ทุ่นระเบิดโดยเฉพาะ ที่สามารถเข้าไปเคลียร์พื้นที่เสี่ยงสูงได้โดยไม่ต้องใช้คนเข้าไปเสี่ยงโดยตรง
เหมือนใช้หุ่นยนต์เข้าไปทำงานแทนเลย
คล้ายๆอย่างนั้นเลยครับ แล้วที่น่าสนใจมากคือ มีการใช้โดรนสำหรับบินสำรวจและทำแผนที่พื้นที่เสี่ยงจากทางอากาศ
โอ้โห
ซึ่งปลอดภัยและเร็วกว่าการส่งคนเดินเข้าไปสำรวจมาก และข้อมูลทั้งหมดจากโดรนและภาคสนาม จะถูกนำไปประมวลผลด้วยระบบข้อมูลที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ
มี เอ ไอ ด้วย
ครับ เพื่อช่วยวิเคราะห์และวางแผนการเก็บกู้ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดด้วย คือมันเป็นการทำงานที่ไฮเทคมากครับ
ฟังดูแล้วเป็นปฏิบัติการที่ใหญ่และซับซ้อนมากเลยนะคะ
ใหญ่มากครับ เพราะถึงจะมีเทคโนโลยีทั้งหมดนี้ ก็ยังต้องใช้เจ้าหน้าที่ภาคสนามของ ซี เอ็ม เอ ซี มากกว่า สามร้อยห้าสิบ คนในการดำเนินโครงการนี้ให้สำเร็จ
สามร้อยห้าสิบ คน
ครับ ตัวเลขนี้มันตะโกนบอกเราเลยว่า ปัญหาทุ่นระเบิดในกัมพูชา มันฝังรากลึกและกว้างขวางขนาดไหน
ค่ะ
และการที่ญี่ปุ่นซึ่งเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่มายาวนาน ยังคงต้องทุ่มงบประมาณมหาศาลขนาดนี้ ก็เป็นการตอกย้ำว่าวิกฤตนี้ยังไม่จบ และกัมพูชายังไม่สามารถรับมือได้ด้วยตัวเอง
แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรกับเราคะ พอเราเอาข้อมูลทั้ง สาม ชิ้นมาวางเรียงกัน มันเหมือนเรามีจิ๊กซอว์อยู่ สาม ชิ้นที่ไม่เข้ากันเลยนะคะ
ครับ
ชิ้นแรกคือภาพทูตใจดีบนเวทีโลก ชิ้นที่สองคือคำพูดของผู้นำตัวเองที่เหมือนยอมรับไกลๆว่า บ้านของคนเรายังกลับเข้าไปไม่ได้นะ มีระเบิดอยู่
อือฮึ
แล้วชิ้นที่ สาม คือเงินช่วยเหลือมหาศาลจากญี่ปุ่นที่ตะโกนบอกเราว่า ปัญหานี้มันใหญ่กว่าที่เราคิดเยอะ ภาพมันขัดกันไปหมดเลย
ถ้าให้สรุปง่ายๆเลยนะ เรากำลังเห็นภาพความเป็นจริงที่ซ้อนกันอยู่ สาม ชั้นครับ
สาม ชั้น
ครับ
ชั้นนอกสุดคือภาพลักษณ์ทางการทูตที่สวยงามของกัมพูชา
ครับ
ในฐานะผู้สนับสนุนหลักการด้านมนุษยธรรม และต่อต้านทุ่นระเบิดอย่างแข็งขัน ซึ่งเป็นภาพที่เขาต้องการสื่อสารกับโลกภายนอก
อืม พอถัดเข้ามาอีกชั้นก็เจอเข้ากับคำถามและข้อสังเกตจากสถานการณ์จริงในพื้นที่ชายแดน ที่คำพูดของผู้นำกลับดูเหมือนจะสวนทางกับภาพลักษณ์ชั้นแรก
ใช่ค่ะทำให้เกิดข้อสงสัยว่าใครกันแน่ที่ทำให้พลเรือนต้องตกอยู่ในความเสี่ยง
ค่ะ
และชั้นในสุดที่เป็นแก่นของปัญหาคือ ความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ว่า ปัญหานี้ยังคงรุนแรงและฝังรากลึก จนกัมพูชายังต้องพึ่งพาทั้งเงินทุนและเทคโนโลยีจากนานาชาติ อย่างญี่ปุ่น
อืม
เพื่อจัดการกับวิกฤตการณ์นี้ต่อไป
อืม
มันคือภาพของรัฐบาลที่อาจจะต้องเล่นบทบาทที่แตกต่างกันในเวทีที่แตกต่างกันเวทีโลกก็พูดอย่างหนึ่งแต่พอเป็นเรื่องความมั่นคงภายในประเทศ ก็อาจจะมีการกระทำอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ซึ่งความช่วยเหลือจากญี่ปุ่นก็เป็นเหมือนเครื่องยืนยันว่า ไม่ว่าการเมืองจะเป็นอย่างไร ที่ปลายทางแล้วปัญหานี้ยังคงเป็นเรื่องคอขาดบาดตายสำหรับคนธรรมดาในพื้นที่ค่ะ มันเป็นสถานการณ์ที่ซับซ้อนจริง ๆ นะคะ ที่แสดงให้เห็นช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างนโยบายระดับชาติกับผลกระทบที่เกิดขึ้นกับคนตัวเล็กตัวน้อย
ครับ
จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกัน มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจและอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ได้ขบคิดกันต่อนะคะ
ประเด็นไหนครับ
ในแหล่งข้อมูลที่เราดูกันพูดถึงการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ ทั้งโดรน ทั้งปัญญาประดิษฐ์ เข้ามาใช้ในการเก็บกู้ทุ่นระเบิด
ครับ
เรากำลังเห็นเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าอย่างไม่น่าเชื่อถูกนำมาใช้เพื่อค้นหาสิ่งที่เป็นอันตรายที่ถูกซุกซ่อนไว้ใต้ดิน
อือหือ
มันก็น่าคิดนะคะว่าในขณะที่เทคโนโลยีเพื่อการค้นหามันพัฒนาไปเร็วขนาดนี้แล้วเนี่ย แล้วเทคโนโลยีหรือเครื่องมือสำหรับความโปร่งใสและความรับผิดชอบทางการทูต จะสามารถก้าวหน้าได้ทันกันเพื่อป้องกันไม่ให้มีการวางทุ่นระเบิดใหม่ๆ เกิดขึ้นอีกในอนาคตได้หรือไม่